ดวงความรักวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 จะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ
ดวงของคนเกิดวันจันทร์ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ช่วงนี้ความรักจะออกแนวน่ารักปนงอแง ถ้ามีแฟนแล้วจะมีโมเมนต์งอนกันเล็กๆ เพราะอีกฝ่ายอาจไม่ค่อยทัก ไม่ค่อยใส่ใจ แต่ถ้าใจเย็นลงสักนิด แล้วอธิบายกันตรงๆ จะเข้าใจกันมากขึ้น ความโรแมนติกเล็กๆ น้อยๆ อย่างการส่งข้อความหวานๆ ก่อนนอนจะช่วยละลายความน้อยใจไปได้ ส่วนคนโสด ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาแบบเงียบๆ แต่ใจละลาย เพราะเขาจะชอบทำทีเป็นไม่สน แต่จริงๆ แอบห่วง แอบถามเพื่อนรอบตัวคุณอยู่ คนเกิดวันจันทร์เลยมีโอกาสเจอคนที่ทำให้หัวใจว้าวุ่น
ดวงของคนเกิดวันอังคารระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักสัปดาห์นี้อบอุ่น แต่ก็แอบร้อนแรงนิด ๆ คนมีคู่จะมีโมเมนต์ห่วงแฟนแบบน่ารักน่ารัก เพราะอีกฝ่ายอาจมีเพื่อนต่างเพศเข้ามาใกล้ ๆ เลยทำให้คุณอยากจับจองพื้นที่หัวใจเขาไว้แน่น ๆ แต่ไม่ต้องกลัวไป เพราะความผูกพันระหว่างกันยังมั่นคงดี ถ้าเติมคำหวานบ่อยๆ จะยิ่งทำให้รักเหนียวแน่นกว่าเดิม ส่วนคนโสด ออร่าความสดใสมาแรง มีโอกาสได้คุยกับคนใหม่ที่ทำให้รู้สึกเขินจนมือไม้ไม่เป็นตัวเอง ระวังใจตัวเองหน่อย เพราะอาจเผลอตกหลุมรักไวไป
ดวงของคนเกิดวันพุธ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักในสัปดาห์นี้จะเต็มไปด้วยความเข้าใจ คนมีคู่จะได้ใช้เวลาพูดคุยกันมากขึ้น แม้เรื่องเล็กๆ อย่าง กินอะไรดี ก็จะกลายเป็นบทสนทนาที่ทำให้ยิ้มได้ ถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจกัน จะปรับความเข้าใจกันได้ไว ไม่ปล่อยให้บรรยากาศมาค้างคา ส่วนคนโสดจะมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเหมือนมีเพื่อนสนิท แต่หัวใจดันเต้นแรงกว่าเพื่อน ความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆพัฒนาอย่างน่ารัก แอบมีลุ้นว่าเพื่อนอาจกลายเป็นแฟนได้
ดวงของคนเกิดวันพฤหัสบดี ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ สัปดาห์นี้ความรักจะหวาน จนเพื่อนๆรอบตัวแอบอิจฉา คนมีคู่จะมีโอกาสทำกิจกรรมพิเศษด้วยกัน เช่นไปเที่ยว ไปกินร้านโปรด หรือมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ ที่ทำให้รู้สึกว่าเขายังใส่ใจเหมือนเดิม ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นมาก ส่วนคนโสดเสน่ห์พุ่งแรง คนที่คุณชอบอาจเริ่มแสดงออกชัดเจนขึ้นว่าก็สนใจคุณเหมือนกัน มีโอกาสเริ่มต้นคุยกันแบบจริงจัง อย่าปล่อยให้ความลังเลทำให้พลาดโอกาสดีๆ ไปนะคะ ดวงของคนเกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ 22-28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักจะออกแนวสบายๆ ไม่กดดัน คนมีคู่ถึงแม้จะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันบ่อย แต่ความคิดถึงและการแสดงออกเล็กๆ น้อยๆ ก็ทำให้ความสัมพันธ์อบอุ่นอยู่เสมอ ช่วงปลายสัปดาห์อาจมีโอกาสทำให้แฟนเซอร์ไพรส์จนยิ้มไม่หุบ ส่วนคนโสด ช่วงนี้คุณจะดูโดดเด่นในสายตาคนรอบข้าง โดยเฉพาะเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อน หรือกิจกรรมสังคม จะมีคนมองคุณด้วยสายตาเป็นประกาย มีโอกาสได้เริ่มต้นการคุยที่น่าสนใจ
ดวงของคนเกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักของคุณดูจะมีดราม่าเล็กๆ แต่ก็ไม่ถึงขั้นทะเลาะใหญ่โต คนมีคู่จะมีช่วงที่คิดมาก หึงหวง หรือไม่มั่นใจในตัวเอง แต่พออีกฝ่ายอธิบาย หรือทำให้เห็นว่าคุณสำคัญจริงๆ ก็จะกลับมาหวานเหมือนเดิม การพูดคุยตรงไปตรงมาจะช่วยได้เยอะ ส่วนคนโสด ระวังใจตัวเองหน่อย เพราะอาจไปตกหลุมรักคนที่ยังไม่ชัดเจนกับคุณ ควรดูไปยาวๆ อย่ารีบใจร้อน แต่ถ้าคนคนนั้นแสดงออกว่าใส่ใจจริง ก็นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 มาฟังกันเลยค่ะ ความรักสัปดาห์นี้สดใสเหมือนแสงอาทิตย์ คนมีคู่จะได้ทำอะไรสนุกๆร่วมกัน เช่น ดูหนัง ทำอาหาร หรือมีกิจกรรมที่ทำให้หัวเราะไปด้วยกัน ความสัมพันธ์เลยอบอุ่นและมีชีวิตชีวา ส่วนคนโสด มีโอกาสเจอคนที่ทำให้ใจสั่นแรงแบบไม่ทันตั้งตัว อาจเจอจากการไปงานหรือกิจกรรมที่ไม่คาดคิด เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีสีสันขึ้น แต่ก็อย่าเพิ่งทุ่มใจหมด ค่อยๆดูความจริงใจไปก่อนจะดีที่สุด จบแล้วค่ะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูดวงเรื่องอื่นๆ หรือคลิปเต็ม ก็เข้าไปดูในช่องได้เลย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ